คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของประชาชนจันทบุรีรวมไปถึงหลายๆคนนะคะก็คือเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่า พื้นที่ป่าในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่ค่ะกำลังถูกทำลายโดยชาวบ้านมีการร้องเรียนบอกว่าพบการบุกรุกแผ้วถางพื้นที่ป่าสงวนหลายพันไร่มีการถูกแปลสภาพเป็นสวนทุเรียนอย่างผิดกฎหมายสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศและทรัพยากรมหาศาลเรื่องนี้ค่ะนำมาสู่การลงพื้นที่ของคณะวุฒิสภารวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็จะดูเหมือนว่าเป็นความหวังของชาวบ้านนะคะในการช่วยปกป้องผืนป่าของพวกเขาวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันค่ะกับท่านชีวภาพชีวธรรมค่ะประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาที่ลงพื้นที่มาในครั้งนี้ด้วยตนเองด้วยค่ะท่านอยู่ในสายกับเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านพิธีกรครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ ท่านคะจากการที่ท่านมาลงพื้นที่พบในเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนเพื่อทำสวนทุเรียนอะไรแบบนี้ค่ะเฉพาะจันทบุรีเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีกี่แหล่งมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องต้องเรียนให้ทราบในเบื้องต้นก่อนว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เรื่องกรณีนี้มันเป็น หน้าที่นะฮะของเราโดยตรงอยู่แล้วนะฮะที่จะรับเรื่องร้องเรียนนะฮะต่างๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง การบุกรุกทำลายทรัพยากรเรื่องมลพิษเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ทีนี้เราเองเนี่ยก็ได้รับการร้องนะฮะเป็นคลิป
ค่ะ
วิดีโอ นะฮะส่งผ่านมา ถึงเรานะฮะ เราก็มาวิเคราะห์ดูพอวิเคราะห์ดูก็พบว่ามันก็เป็นจริงไปตามที่ที่ทางผู้ร้องเรียนก็คือเป็นชาวบ้านเนี่ย เข้ามาร้องเรียน
ค่ะ
เราก็ดำเนินการด้วยการประสานนะฮะกับชุดพยัคฆ์ภัยกรมป่าไม้ นะให้ตรวจสอบเราก็ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเออมันมันก็เป็นจริงว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีเอกสารสิทธิที่ดิน
ค่ะ
แล้วก็เห็นภาพจากที่วิดีโออะไรเข้าไปเนี่ยก็เห็นว่ามันมันมีความเอ่อ ความอุกอาจนะฮะที่เป็นภูเขาที่ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่เราก็เลยนัดหมายกันนะฮะนะฮะก็คือประสานทีนี้เราก็มองว่ากรรมาธิการเดียวเนี่ยนะฮะก็คงจะ เอ่อไปหยุดยั้งขบวนการแบบนี้ไม่ได้หรอกเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องของ เอ่อที่ระบุว่าเกี่ยวข้องกับเจ้าที่ตำรวจนะฮะในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยประสานทางให้ทางคณะกรรมาธิการเนี่ย กฎหมายและยุติธรรมนะฮะกรรมการ เอ่อเอ่อสวซึ่งเป็นในพื้นที่ท่านคือท่านยุคนนะฮะ
ค่ะ
ที่อยู่อีกกรรมาธิการหนึ่งนะฮะคือเป็นกรรมาธิการในเรื่องการการติดตามงบประมาณแผ่นดินร่วมกันไปประมาณสามกรรมาธิการก็ลงไปในพื้นที่ พอลงไปในพื้นที่ก็พบว่าเป็นจริงอย่างที่ที่ที่มีการร้องเรียนมาแล้วก็พบว่า พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นป่าสมบูรณ์มากๆนะฮะ
ค่ะ
มีต้นไม้ใหญ่หลายร้อยปีเนี่ยก็ถูกตัดโค่นถูกเปิดดินดินส่วนหนึ่งก็ถูกขนไปไม้ส่วนหนึ่งก็ถูกตัดออกไป แล้วเราก็ไปพบกับผู้ร้องเรียนนะฮะต้องขออนุญาตว่าเขาก็มีความกล้าหาญ ที่มาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ซึ่งเราได้ฟังแล้วก็พบว่าเออมันมันเกี่ยวข้องนะฮะกับเจ้าที่ภาครัฐจริงๆนะฮะอันนั้นคือคือหนึ่งจุดหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยข้อมูลของทางชุดพิทักษ์ภัยกรมป่าไม้เนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านั้นสักอาทิตย์หนึ่งก็มีการเข้าไปตรวจยึดนะฮะที่ดินสักประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่
ค่ะ
ไร่ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่เนี่ยนะเราก็ตกใจอย่างหนึ่งว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทุนนะฮะจากชาวชาวจีนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มามีมามีส่วนร่วม ทีนี้พอเรามาวิเคราะห์ทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าวิตกนะฮะเพราะที่วิตกตรงไหนเพราะวันนี้พื้นที่ป่าของเราเองเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงนะฮะปีละสามแสนไร่เนี่ยถูกทำลายไป
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็มามองว่าไอ้ไอ้ขบวนการทำสวนทุเรียนนี่แหละก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่เป็นตัวที่เป็นตัวผลักดันให้เกิดเข้าไปบุกรุกป่าเพื่อเอามาทำพื้นที่สำหรับทำสวนทุเรียนแล้วก็ส่งออกไปที่ขายที่ต่างประเทศหรือขายที่จีน และส่วนหนึ่งก็มาจากในทุนจีนนี่แหละนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็เอ๊ะแต่ต้องทำยังไงครับก็ลงไปดูว่าเห็นว่ามันก็ยังจะไปเชื่อมกับขบวนการที่ทำให้เกิดเอ่ออะไรต่ออะไรเกี่ยวข้องกับที่ภาครัฐ นะฮะเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างชัดนะฮะและที่ระบุว่าไปเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเราได้ยินมาจริงๆนะฮะว่ามันมีการซัดทอดมีการ ให้ข้อมูลมาโดยผู้ร้องเรียนและที่สำคัญเขาก็บอกว่าไปร้องเรียนเจ้าที่ในพื้นที่แล้วก็ไม่มีการนำพาใส่ใจที่จะดำเนินการ
อืมก็คือนิ่งเฉยใช่ไหมคะ
เนี่ยอันนี้ ใช่ใช่ก็ก็
ค่ะ
ก็เห็นแล้วว่ามันมันน่าน่าน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการ เอ่อละเว้นการปฏิบัตินะของหลายหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราเราเปิดข่าวตัวนี้ออกไปเสร็จเนี่ยนะฮะเอ่อสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเราก็จะต้องแต่ละกรรมาธิการก็จะต้องมาขยายผล ขยายผลเพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจนะฮะใครผิดใครถูกยังไงก็ต้องดำเนินการไปเพื่อให้หยุดยั้งกระบวนการนี้ให้ได้ แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะก็จะมีอีกหลายๆที่นะฮะส่งข้อมูลมานะฮะช่วยแชร์กันในนะฮะโดยเฉพาะสื่อเนี่ยต้องขอบคุณนะสื่อหลายสำนักก็มาช่วยกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้ก็มีที่จังหวัดตราดเนี่ยเข้ามาอีกนะฮะอันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเดี๋ยวเราคงจะต้องขยายผลนะฮะในหลายที่ที่ที่เป็นข่าวเป็นอะไรอยู่ตอนนี้นะฮะครับผมครับ
ค่ะค่ะ ท่านคะอย่างประเด็นของการกระทำที่พบในในพื้นที่นี้ค่ะ ที่ท่านลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะ
ครับ
มีประเด็นอะไรที่พบบ้างในเรื่องของการกระทำผิดนะคะ
ครับครับ ก็มีการบุกรุกที่ดิน
ค่ะ
อ่าที่เป็นที่ดินในเขตป่าป่าไม้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชัดเจนมีการตัดต้นไม้นะพื้นที่ที่มันมีความอะไรฮะ ความยังสมบูรณ์อยู่เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ชัดเจนนะครับผมครับ
เบื้องต้นก็คือว่าในส่วนของพื้นที่ที่ลงไปล่าสุดนี้พื้นที่ของอย่างวังแซมใช่ไหมคะที่พื้นที่มะขามเนี่ย
ฮะ ใช่
มีการติดป้ายแล้วก็ห้ามแล้วด้วยใช่ไหมคะในเรื่องของการที่จะเข้าไปทำอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่
ครับครับ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนปกติ
ค่ะ
วันนี้ทางกรมป่าไม้เนี่ยเขาเข้าไปตรวจยึด
ค่ะ
พอตรวจยึดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องติดประกาศนะฮะที่สำคัญวันนี้เขาก็จะต้องส่งคดีนะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสืบสวนสอบสวนนะฮะเพราะเอิญจริงๆเนี่ยเราเข้าไปตอนนั้นเนี่ยเราพยายามจะทำให้มันเป็นข่าวลับ
ค่ะ
นะฮะประสานทางชุดพยัคฆ์ภัยแต่ว่าข่าวลับเนี่ยมันก็รั่วออกไปก่อนเขาก็ขนรถแมคโครขนเครื่องมือเครื่องจักรหนีไปหมด
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามีชื่อมียศชั้นตำแหน่งเนี่ยของเจ้าหน้าที่ที่ระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ในพื้นที่นะฮะอันนี้เราก็อัดคลิปอัดอะไรไว้แล้วก็วันนี้เราก็จะส่งให้ทางคณะกรรมการที่เขาดูแลเรื่องทางการปฏิบัติงานที่ตำรวจเนี่ยไปขยายผลนะฮะ
ค่ะ
นะฮะใครผิดใครถูกก็คงจะต้องขยายผลเอามาลงโทษให้หมดนะฮะคงต้องเป็นแบบนี้ครับผมครับ
ค่ะ ในมุมมองของของท่านนะคะ ในเรื่องของกฎหมาย ปัจจุบันกลไกท่านมองว่ามันเพียงพอไหมคะ กับการที่จะไปจัดการกับกลุ่มขบวนการเหล่านี้ เพราะว่ามีในเรื่องของอย่างชาวบ้านแจ้งมา อาจจะมีการแจ้งไปยังท้องถิ่นท้องที่ มีการเพิกเฉย พอแจ้งไปอีกหนึ่งหน่วยงานก็มีการปัดกันไปปัดกันมาในเรื่องของความรับผิดชอบจนกระทั่ง ชาวบ้านอาจจะต้องไปร้องขอในเรื่องของเพจต่างๆ หรือว่านักข่าวเองที่จะต้องมีการประสานไปลงพื้นที่แบบนี้ค่ะ
เอ่อคือคือตรงนี้วันนี้มันคงจะต้องมานั่งดูกันนะฮะว่า
ค่ะ
มันไม่ควรเป็นแบบนี้ละ
ค่ะ
นะฮะใครที่มีหน้าที่มีอำนาจตรงไหนเนี่ยก็ต้องทำไปนะฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะหน่วยป่าไม้มีหน้าที่รักษาป่าก็ต้องทำไป
ค่ะ
นะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านมีส่วนร่วมก็ต้องทำไปนะฮะเอ่อฝ่ายปกครองทำตรงไหนได้ก็ต้องทำไปเจ้าที่ตำรวจนะฮะก็ต้องทำไปแต่วันนี้กลายเป็นว่าทุกคนพอชาวบ้านไปแจ้งก็ไม่นำพาใส่ใจนะฮะไอ้ไม่นำพาใส่ใจนะไม่เป็นไรผมกลัวอย่างเดียวว่าจะไปรับเงินรับทองกันนะที่พูดตรงๆกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เขาไม่ทำจนกระทั่งเขาส่งคลิปมาถ้าในคำพูดของคลิปเนี่ยดูว่าเหมือนขอร้องอ่ะให้ส่วนกลางลงไปช่วยดูเพราะเขาแจ้งไปหลายหน่วยแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรแล้วก็ทำกันมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะฮะตั้งแต่ตอนปีใหม่ไอ้เนี้ยมันควรจะต้องมีมาตรการนะแต่ละหน่วยวันนี้ใครผิดถูกยังไงก็ต้องลงโทษใครปล่อยปละละเลยเนี่ยนะฮะจะย้ายจะตั้งกรรมการสอบก็ต้องเร่งทำนะฮะผมมองอย่างนี้นะครับผมครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อย่างบางคนเขาบอกว่ามันมีการอ้างว่าพื้นที่นี้เนี่ยมันมีเอกสารสิทธิ์ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยมีแนวทางในเรื่องของการแก้ปัญหาไหมคะ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยมีเอกสารสิทธิ์แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ป่าสงวนแบบนี้ค่ะ
มันมันตรวจสอบได้ฮะเจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยนะฮะอย่างกรมป่าไม้นะฮะก็ก็ตรวจสอบได้ฮะก็สอบถามไปที่ที่ดินนะฮะวันนี้จริงๆเนี่ยสมมติว่าเห็นเขาปลูกป่าตูมๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ไปแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่ฮะขอตรวจสอบได้มันไม่เป็นการบุกรุกหรอก
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาตัดต้นไม้เขาเอาแมคโครขึ้นไปยิ่งมีคนมาแจ้งนะฮะมีคนร้องเรียนเข้ามาเนี่ยก็ต้องไป
ค่ะ
ไปสอบถามเขาว่ามีเอกสารสิทธิ์อะไร ได้รับอนุญาตตรงไหนไอ้นี่ก็เป็นขั้นตอนปกติเลยต้องทำนะฮะแต่เท่าที่รู้เนี่ยก็ก็ไม่ขยับเขยื้อนกันจนกระทั่งเห็นแม่ภูเขามันก็แหว่งไปจนน่าเกลียดอะนะฮะนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และไอ้ภูเขาที่มันแหว่งไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้เวลาปีสองปีสิบปียี่สิบปีนะที่จะได้กลับคืนมา แล้ววันนี้มันจะต้องร่วมมือกันนะบังคับใช้กฎหมายให้สำลิดผลที่สุดนะให้ให้เขาเกรงกลัวกฎหมายเอาง่ายๆเลยวันนี้คนจีนเองเขาก็มองเป็นช่องทางหนึ่งนะที่ที่เข้ามา
ค่ะ
เข้ามาใช่ไหมเพราะเขามองว่าประเทศไทยมีข้อบกพร่องอะไรนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ทราบข่าวมาล่าสุดว่าตอนนี้ทางผู้ที่มีการร้องเรียนเข้าไปมีการถูกข่มขู่แล้วก็อาจจะมีการขอในเรื่องของการคุ้มครองพยานตรงส่วนนี้ท่านมองยังไงบ้างคะ
ต้องก็ต้องทำมาให้ความปลอดภัยเขาต้องให้ความปลอดภัยเขาใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องต้องให้ความปลอดภัยเขาครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านชีวภาพชีวธรรมนะคะ
ได้นะ
ที่ได้ร่วมพูดคุยกับเราค่ะค่ะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับครับ
มีโอกาสขออนุญาตติดต่อพูดคุยอีกนะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ